GoLike ไปที่ชอบ
ครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่บูธ MG นะครับไปดูกันว่าในบูธ MG เนี่ยเขาจะมีอะไรยังไงบ้างครับ แต่ว่าอย่างที่โชว์เลยครับ ใหญ่กว่าฉลาดกว่าแรงกว่านะครับ นอกจากผักที่สดๆขนาดนี้นะครับ ยังมีรถขนาดใหญ่ครับ ในบูธเขาจะมีอะไรบ้างครับ ไปดูเลยครับ นี่มาดูบูธ MG นี่ครับ อลังการงานสร้างจริงๆครับสำหรับบูธ MG นะครับ เปิดตัวกันด้วยนี่แหละครับ MG HS PHEV รถ Plug-in Hybrid นี่นะครับ ให้มาดูการทำงานของระบบไฮบริด ของเขาว่าเป็นยังไงครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ นะครับ แล้ววันนี้เป็นตัว Power Electric Box นะครับ ตัวนี้นี่แล้วก็เป็นตัว Hybrid Control Unit นะครับ แล้วก็เป็น Electric Drive Unit เป็นมอเตอร์นะครับ มันพลังงานมา นี่ที่ล้อครับปั๊บ มาที่ด้านหลังนี่ นี่คือตัวแบตเตอรี่ นะครับ นี่คือตัวแบตเตอรี่ของเขา นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นถังน้ำมัน เห็นไหมครับ นี่คือระบบ เปลือยๆของเจ้า MG HS PHEV นะครับ นี่ แล้วก็จริงๆแล้วด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวรถนะครับนี่เป็นตัวรถทั้งหมดนะครับอันนี้ก็จะเป็นเปลือยมาให้ดูเลยว่าตรงนี้จะเป็นตัว ชาร์จแบต นะครับ ตัวเสียบซ็อกเก็ตเข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นตัว onboard charger นะครับ อันนี้คือระบบทั้งหมดของ MG HS PHEV นะครับ นี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับ นี่ตัว MG EP นะครับ นี่มีตัว EV เพียวๆเลยนะครับ เห็นไหม นี่คือตัวแบตเตอรี่ นะครับผม นี่คือตัวแบตเตอรี่เลยนี่ นะครับ อันนี้ราคา 988,000 บาท นะครับ จะเป็นตัว จริงๆแล้วเป็นตัวแวนนะครับ เป็นตัว 5 ประตู นะครับ แล้วก็ทางด้านหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของ MG HS นะครับนี่ตัว MG HS นะครับ ว่า ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวนะครับ ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากครับ ด้วยราคาไม่แพงครับ 1,019,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็น เครื่องยนต์ นะครับขนาด 1,500 ซีซีนะครับนี่ เป็นรถที่ขับสนุก นะครับ เติม E85 ได้ด้วยนะครับนี่ครับเป็นระบบตัว MG HS PHEV นะครับ ที่เมื่อกี้เราพาไปดู ระบบของเขาแล้วนะครับ อันนี้เวลาตอนซื้อนะครับก็จะแถมตัวนี้ครับ MG Home Charger นะครับนี่ MG Home Charger นะครับ เสียบเข้าไป บูธนี้ก็ได้รับความ สนใจ ใช้ได้นะครับ เรามาดูอีก ของเขานะครับ นอกจากตัว HS นะครับ ยังมีตัว SS ด้วยนะครับ MG HS นะครับ ออกเสียงกัน นะครับทั้ง MG HS นะครับ MG ZS นะครับ นี่ MG ZS นะสีดำ อีกหนึ่งตัวที่พลาดไม่ได้ครับ อันนี้ตัว MG ZS นะครับ 799,000 บาทแล้วนี่ครับตัว MG3 นะครับ อันนี้มีความเป็นวัยรุ่นนะครับ มีสลูปด้วย นะครับ อันนี้ราคา 589,000 บาทนะครับนี่ MG3 ครับ ถูกใจวัยรุ่น นะครับ แล้วก็อันนี้เลยครับ ยักษ์ตื่นแล้วครับ นี่คือตัว MG Extender นะครับนี่ MG Extender นะครับกระบะพันยักษ์นะครับ นอกจากจะมีตัว สูงแล้วนะครับ ก็ยังมีตัว ปกตินะครับ MG Extender นะครับ หน้าหล่อเหลามากนะครับ ดู นี่ไง Extender นะครับ อันนี้ เป็นตัว ถ้าเป็นตัวท็อปนะครับ อันนี้คือตัว ปกติธรรมดานะครับ อันนี้ราคา 629,000 บาทนะครับ ส่วนมาดูตัวขับ4แล้วแต่งสวยงามครับ เราเคย พาไปเดินดูแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา recap อีกทีนึงครับนี่ นอกจากตัวแต่งที่มันมีชุดแต่งจากโรงงานแล้วนะครับ จะมีตัวกันชน มีตัว หูลากนะครับ ก็จะมีบาร์ roll bar นะครับ ของ Extender ครับ เป็นตัวแต่งจากโรงงานนะครับ เป็นฝาครอบถังน้ำมันนะครับแม็กเลนโซ่นะครับยางเลนโซ่นะครับยางเลนโซ่แม็กเลนโซ่นะครับ ขนาดแบบใหญ่อลังการ 20 นิ้วเลยนะครับแต่ลายดอกยางนี่บอกเลยสวยงามมากนะครับ อยากให้มาดูตัวจริงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมุดพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ MG หมดเลยนะครับ นี่อันนี้จะเป็น Kevlar MG Extender นะครับ อันนี้ราคา 139,000 บาทนะครับ ตอนนี้เขามีประกัน 5 ปีนะครับ หรือว่า 150,000 กิโลนะครับ นะครับ ข้างหน้าเป็นข้างบนนี้จะเป็นตัว LED นะครับ เป็นไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็จะเป็น ไฟหน้าไฟสูง ไฟอะไรจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ จะอยู่ตรงกันชนหน้านะครับ อันนี้จะมีตัว กันชนด้านหน้านะครับ แข็งแรงทนทานมากนะครับ เป็นของ MG นะครับที่ทำมานี่คือรูปร่างเต็มๆของเขานะครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนของเป็น roof rack นะครับ หลังคาแล้วก็มีตัวง่ายว่ากันสาดนะครับ หรือว่า weather guard นะครับ ที่อยู่ตรงกระจก ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่มันนี่ตัวนี้หลายๆคนแบบว่ามองข้ามนะครับ จริงๆแล้วติดแล้วเนี่ย มันจะช่วยลดอากาศภายในครับ คือเราต้องลดกระจกลงมาหน่อยนึงเวลาเราจอดตากแดดนะครับ เพราะไม่งั้นน่ะ อากาศในรถเวลาตอนจอดตากแดดนานๆนะครับ สูงถึง 60-70 องศากันเลยทีเดียวนะครับนี่บันไดนี่มีความ แข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้บูธ ของเจ้า Mg นะครับ อลังการเลยนะครับ ก็บูธเขาจะมีรถโชว์ ค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามาก็จะเจอถึง MG Extender ที่เป็นตัวแต่งนะครับ แล้วก็ตัว พวกรถเล็กๆนะครับ MG 3 MG นะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ก็คือ ทั้งหมดนะครับของบูธ MG ครับ
GoLike ไปที่ชอบ